ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมาพบกับร้านรามสูรนะครับรามรามสูร Channel นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราเด้อพี่น้องไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับผมเข้ามารับชมนะครับสินค้าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผมไม่ดราม่านะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันหลายตัวนะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับผมเงื่อนไขก็เป็นไปตามนะครับทุกคลิปที่แจ้งไปนะครับพี่น้องวันนี้ไม่พูดเยอะนะครับพาพี่น้องมาชมสินค้ากันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับจากดอกลำโพงก่อนนะครับพี่น้องดอกนะครับผมดอก อบอ้อมท้ำนะครับดอกอบอ้อมท้ำนะครับตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วท้ำนะครับอ่าเป็นท้ำยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้านิ้วนะครับ Mark Two นะครับ Mark Two หนึ่งดอกนะครับแล้วก็ค้ำยี่สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งดอกนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับใช้ร่วมกันได้นะครับผมขนาดแม่เหล็กเข้ากันนะครับขนาดแม่เหล็กเท่ากันนะครับแม่เหล็กเท่ากันนะครับไว้เท่ากันนะครับเดิมๆทั้งสองดอกนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นก่อนนะครับอ่าตัวล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวอ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ Mark Two นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ครับก็สภาพสวยๆนะครับทั้งสองดอกเลยนะครับผมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับผมพี่น้องนะครับขออนุญาตขายเป็นคู่เด้อนะครับดอกละนะครับผมดอกละราคาดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับราคาดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้พี่น้องเลยนะครับทั่วไทยนะครับตัวนี้นะครับสเปคนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะรับกำลังขับได้สูงสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับส่วนฝั่งนี้จะรับได้สูงสุดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับแต่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องนะครับก็ใส่ร่วมกันได้นะครับพี่น้องไม่มีปัญหานะครับท่านไหนสนใจเด้อดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมขายเป็นคู่นะครับสำหรับดอกลำโพงนะครับทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ดอกตัวอื่นๆนะพี่น้องนี่ครับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวแจ้งพี่น้องนะครับอาจจะได้ง่ายจะได้ไปไวๆนะครับผมก็คือดอกทั้งหมดนะครับผมมีดอกซ่อมแค่ดอกเดียวนะครับดอกเดียวคือดอกนี้นะครับดอกนาโนวาหนึ่งแปดหนึ่งนะครับมีซ่อมแค่ดอกนี้ดอกเดียวนะครับนอกนั้นทุกดอกที่ลงในคลิปนี้คือเดิมทั้งหมดนะครับพี่น้องอ่ะอันนี้แจ้งรอบเดียวนะครับจบเลยนะพี่น้องจะได้ไม่ต้องอ่ะมาถามนะครับให้เสียเวลานะครับพี่น้องมีแค่ดอกนี้ดอกเดียวนะครับที่ผ่านการซ่อมนะครับอ่ะแต่ใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องนะครับผ่านการซ่อมนะครับแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นดอกนาโนวานะครับผมหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็นตัวอ่ะแม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กหนานะครับตัวนี้เดิมๆนะครับพี่น้อง ท่านไหนสนใจนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับตกดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยเลยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับตัวนี้ก็ราคาเดียวเลยพี่น้องพร้อมจะส่งเลยนะครับสำหรับดอกลำโพงทุกตัวนะครับแล้วก็มาที่ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมหกห้าศูนย์นะครับตัวนี้นะครับก็มีตำหนิแค่หนึ่งดอกนะครับนี่ครับจะมีรอยปะนะครับแต่ไม่มีผลกระเสียงนะครับเดิมๆนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ อ่ะคลิปนี้นะครับลดพิเศษนะครับผมดอกละ สองพัน บาทพอพร้อมส่งนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับปกติเลยนะครับอ่ะทุกดอกเดิมหมดนะครับอ่ะนอกจากตัวหนึ่งแปดหนึ่งเมื่อสักครู่ที่แจ้งไปนะครับนอกนั้นเดิมทั้งหมดนะครับอันนี้นะครับ ดอกละ สองพัน บาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับดอกละ สองพัน บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกคาเนะนะครับคาเนะอินทนนท์นะครับเป็นดอกคงรอนะครับไว้สี่นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสวยๆเดิมๆทุกดอกนะครับพี่น้องนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆทุกดอกเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็ ดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับทั่วไทยนะครับพี่น้องแล้วก็ดอกทำสิบแปดนิ้วนะครับดอกทำสิบแปดนิ้วนะครับมีหนึ่งดอกที่หมวกหลุดนะครับแต่ว่าเดิมๆนะครับพี่น้องนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมครับตัวนี้หมวกหลุดหายนะครับอ่าไม่เคยซ่อมนะครับไม่เคยรื้อนะครับนอกนั้นนะครับหมวกอยู่ครบทุกตัวนะครับมีทั้งหมดสอง สี่ หกดอกมีทั้งหมดหกดอกนะครับดอกที่หมวกหลุดนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับดอกที่หมวกอยู่ครบเดิมๆไม่มีตำหนิก็ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยพี่น้องนะครับทั่วไทยนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็คอมห้าสิบนะครับคอมห้าสิบโปรพัทนะครับตัวนี้ก็ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะคู่นี้เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ แหลมตองแปดนะครับแหลมตองแปดนะครับเป็น P Audio นะครับทั้งสองดอกเลยนะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้ก็ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ดอกสิบสองนิ้วนะครับผม เอ เอส เอส นะครับสิบสองนิ้ว เอ เอส เอส นะครับตัวนี้ กำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ หกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์ peak นะครับตัวนี้นะครับวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส จะอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับพี่น้องอ่าตัวนี้ไว้สามนิ้วนะครับไว้สามนิ้วนะครับของ อ่าของ เอ เอส เอส นะครับพี่น้องนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ก็ดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็ดอกคาเนะนะครับสิบห้านิ้วนะครับอ่าตัวนี้เป็นรุ่น คาเนะ อืมอะไรเนาะ เค สองสอง นะครับ เค สองสอง สิบห้า นะครับ เค สองสอง นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ดอกเดิมๆเหมือนกันพี่น้องนะครับตำหนิอยู่ที่ขั้วได้พี่น้องนะครับนะครับตรงขั้วนะครับจะไม่มีตัวกดนะครับตัวนี้จะมีตัวกดแค่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ เดิมๆนะครับพี่น้องขายเพียงนะครับดอกละแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับดอกละแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับและก็ดอก K Power นะครับตัวนี้ทำเป็นเบสได้นะครับทำเบสได้เลยนะครับแปดร้อยวัตต์นะครับแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับตัวนี้แม่เหล็กใหญ่มากนะพี่น้องนะครับ นะครับทำเบสได้สบายเลยนะครับผมนี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้ก็อ่าดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกสิบห้านิ้วและก็สิบห้านิ้ว เอ็ม บี เอ นะครับสิบห้านิ้ว เอ็ม บี เอ เดิมๆนะพี่น้อง นะครับ เอ็ม บี เอ นะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็คาเนะมรกตนะครับ Mark ทู นะครับตัวนี้ก็เดิมๆพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับและก็ดอกนาโนวานะครับนาโนวาหนึ่งห้าหกสี่นะครับตัวนี้ก็เป็นดอกเดิมๆเลยพี่น้องนะครับผมไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับดอกลำโพงทุกตัวนะครับขายเป็นคู่เด้อพี่น้องนะครับขายเป็นคู่อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับผมไปชม Power Amp นะครับผมมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องอ่า Sound Standard นะครับ ซี เอ สิบสอง นะครับ Sound Standard นะครับ ซี เอ สิบสอง นะครับผมคลิปนี้อ่าผมมาลดราคาพิเศษนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับสำหรับอ่ะ ซี เอ สิบสอง นะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูกันนะครับสวยๆนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับพวงหล่อได้เลยนะครับข้างละสองดอกนะครับอิ่มๆนะครับอ่ะท่านใดหาอยู่เด้อตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็น Sound Standard นอกนะพี่น้องนะครับ อ่าสวิตช์มันจะไม่เหมือนนะครับสวิตช์ตัวก๊อปนะครับตัวก๊อปจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดานะครับตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์แบบแช่นะครับตัวนี้ก็ อาจจะกดยากนิดนึงนะครับพี่น้องเวลาเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าอันนี้จะ test ให้พี่น้องดูเลยว่าเปิดยังไงนะครับพี่น้องก็แค่ กดแช่ไว้เลยนะครับกดแช่ไว้เลยนะครับแบบนี้นะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับอ่ะพอสักพักมันก็จะ ติดนะครับผมนี่ครับนี่คือวิธีเปิดนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับให้ไฟสีแดงดับนะครับ นะครับก็คือถ้าเราเปิดมาใหม่ปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็จะ ดับช้านิดนึงนะครับพี่น้องรอนิดนึงนี่ครับอันนี้คือใช้ได้ปกติแล้วนะครับส่วนเวลาพี่น้องจะปิดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้เลยนะพี่น้องก็คือไม่ต้องปล่อยนะครับกดแช่ให้มันดับเลยนะครับนี่ครับ กดแช่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับดับแล้วนะครับนี่ครับก็คือแบบนี้นะครับพี่น้องก็คือจะมากดแบบเนี้ยนี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ติดนะครับ นี่ครับกดอย่างนี้ยังไงก็ไม่ติดนะครับนะครับแต่กดจะย้ำยังไงก็ไม่ติดนะครับก็คือกดแช่อย่างเดียวนะครับนี่ครับกดดันเข้าไปเลยแล้วก็แช่ไว้นะครับหนึ่งสองสามปั๊บนี่ครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางท่านซื้อไป นะครับเปิดไม่ติดนะครับพี่น้องอันนี้คืออ่ะมาสาธิตให้ดูนะพี่น้องซื้อไปก็ไปใช้งานได้เลยนะไม่ต้องอ่ากังวลอะไรแล้วนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับพี่น้องก็รอให้ไฟแดงดับก่อนนะครับพี่น้องค่อยมาเร่งเสียงเด้อเพราะว่าถ้าเป็นของนอกนะครับพี่น้องถ้าไฟแดงยังค้างอยู่ถามว่าเปิดเสียงดังไหมดังนะครับแต่ว่าสัญญาณจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับวิธีแก้ไขก็คือปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ให้ไฟโปรเทคตรงนี้นะครับดับลงไปก่อนนะครับแล้วพี่น้องค่อยไปเร่งเสียงนะครับอ่ามันก็จะมาตามปกตินะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีระบบป้องกันมีระบบ safe ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับพี่น้องอันนี้อ่ะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับท่านไหนที่รู้แล้วก็อ่ะรับฟัง ไปพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะรับฟังแล้วก็มีตัวไหนแนะนำผมก็ได้เลยครับผมก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์เลยนะครับพี่น้องอ่ะยินดีรับฟังทุกท่านนะครับอ่ะวิธีปิดก็เหมือนเดิมนะครับ ครับกดแช่ไว้เลยนะครับกดแช่ไว้แบบนี้เลยนะครับนะครับดับแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับผมแบ่งปันพี่น้องแบ่งปันเอา ห้าพันแปดร้อย บาทพอนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ sound standard นะครับผม ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่ง สิบแปด นิ้วนะครับผมข้างละ สอง ดอกนะครับโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทอิ่มๆนะครับพี่น้องนี่ครับดอกพวกนี้ได้หมดนะครับพี่น้องดอกอินทนนท์ดอกค้ำนะครับพวกนี้นะครับข้างละสองได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้ผมทดสอบแล้วลองแล้วเรียบร้อยนะครับผมสภาพสวยพี่น้องนี่ครับดูตามนี้เลยนะครับ อ่ะท่านไหนสนใจนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมและก็มาที่ power amp นะครับ power amp ตัวนี้นะครับผมเป็น power amp ประกอบนะครับ power amp ประกอบนะครับตัวนี้ก็คาปาแปดลูกนะครับพี่น้องคาปาแปดลูกก็คือจะแยกอ่าซ้ายขวาอิสระนะครับซ้ายขวาอิสระเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าบอร์ดจะเป็นบอร์ดสอง สองอย่างนะครับด้านนี้จะเป็นบอร์ด N channel นะครับเป็น N channel นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นบอร์ดสามชั้นไบโพล่านะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างนะครับไม่จีไม่ hum นะครับตัวนี้ก็สามารถขับสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ค่าละสองเหมือนกันนะครับผมแต่ว่านะครับก็คือนะครับผมเสียงนะครับผมความดังของเสียงก็จะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับจะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับผมฝั่งที่เป็นไบโพล่าก็จะเบากว่าหน่อยนึงนะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะแรงกว่าหน่อยนึงนะครับท่านไหนเอาไปขับนะครับเล่นชุดสองคูณสองนะครับเบสหนึ่งข้างแหลมหนึ่งข้างอันนี้ กลางแหลมหนึ่งข้างไม่มีปัญหาพี่น้องนะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับนี่ครับสวยๆนะครับผมตัวนี้ขายเพียงนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมและก็มาที่ power amp นะครับผม Craft Audio นะครับ Craft Audio นี่ครับ Craft Audio พี วี เก้า นะครับตัวนี้นะครับผมไม่มีหน้าจอนะครับแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ปกติเดิมๆนะครับที่สวยนะครับนี่ครับคาปายังเดิมๆอยู่นะครับพี่น้องคาปายังไม่เคยรื้อออกนะครับนี่ครับ ก็คือถ้าอาการ power amp นะครับผมถ้าเป็น cut head นะครับถ้าเป็นอาการหนักๆนะครับก็คือคาปาจะพังคาปาจะระเบิดก่อนนะครับก่อนที่ภาคขยายจะพังนะครับผมก็คือถ้าอาการอื่นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องก็ จะไม่สามารถทำให้คาปาพังได้นะครับผมอันนี้ก็คือไม่เคย ไม่เคยพังแบบหนักๆมานะพี่น้องอันนี้สบายใจได้นะครับภาคขยายยัง เป๊ะอยู่นะครับผมนะถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้ หกพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หกพัน บาทพร้อมส่งไปเลยนะครับตัวนี้อ่ะท่านไหนหาอยู่นะครับสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับตัวนี้ขับได้นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี Evolution อ่า สี่พัน ไอ นะครับผม Evolution E สี่พัน ไอ นะครับตัวนี้อ่าสิบแปดข้างละสามดอกนะครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้ไส้ในเดิมๆพี่น้องนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสามดอกนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้แรงกว่าตระกูล C นะครับผมแรงกว่า C สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วได้อิ่มๆนะครับข้างละสามดอกนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาชมนะครับผมมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์โปรยูโรเทคนะครับผมมิกเซอร์โปรยูโรเทคนะครับเป็นรุ่น เอ็ม อี ที นะครับสองสองศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม อี ที สองสองศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผม สิบหก โปรแกรมนะครับผมทุกช่องนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ช่องไมค์นะครับผมช่องสตูดิโอนะครับผมก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ทุกช่องนะครับปุ่มทุกตัวไฟทุกเม็ดนะครับติดหมดเลยนะครับใช้ได้ปกตินะครับตรงนี้ก็จะมี รอยสนิมนิดหน่อยนะครับเฉพาะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนี่ครับนิดหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยพี่น้องนะครับผมจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับเป็นมิกเซอร์ตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ สภาพสวยๆเลยตัวนี้นะครับผมเสียงดีมากนะครับตัวนี้ท่านใดหาอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับผมตัวนี้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพวก gain พวกอะไรก็ละเอียดยิบเลยนะครับผมนี่ครับมีความถี่นะครับตั้งแต่ความถี่ อ่า แหลมนะครับผมความถี่ กลางแล้วก็ความถี่เบสนะครับความถี่ low นะครับพี่น้องอ่าตัวนี้ถือว่าเป็นมิกเซอร์นะครับค่อนข้างละเอียดนะครับหนึ่งตัวตัวนี้เสียงดีมากนะครับพี่น้องอ่าท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้สามารถเอาไปเล่นสดได้นะครับพี่น้องเล่นสดได้เลยนะครับอ่าแล้วก็มาดูที่ cross นะครับพี่น้อง cross สามทางนะครับโปรยูโรเทคนะครับ cross สามทางโปรยูโรเทคนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องใช้งานได้ปกตินะครับผม New Back นะครับสองทางนะครับก็ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ Equalizer นะครับตัวนี้จะไปไวๆนะครับเพราะว่าทุกตัวนะครับใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับไม่มีตำหนิเด้อพี่น้องแจ้งไว้เลยนะครับผมทุกตัวผมทำการ test แล้วเรียบร้อยนะครับตัวไหนมีตำหนิผมจะไปแจ้งในคลิปเลยไปแจ้งใน ตอนที่รีวิวตัวตัวนั้นเลยนะครับพี่น้องก็คือตัวไหนไม่ได้บอกว่ามีตำหนิก็คือใช้ได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอ่ะตัว New Back นะครับผม New Back หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องแล้วก็ Equalizer นะครับผม บี เอส เอส นะครับตัวละ สองพันสองร้อย บาทนะครับมีทั้งหมดสองตัวนะครับสวยๆครับแล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับปิ้นนอนนะครับตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ ปิ้นนอนนะครับตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทเหมือนกันพี่น้องนะครับผมขายราคาเดียวกันเลยนะครับสไลด์ยาวทั้งสองทั้งสามตัวนะครับผมตัวละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Royen นะครับ Royen แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Royen แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆพี่น้องนะครับนี่ให้พี่น้องดูเลยนะครับ นะครับผมสวยคลิกเลยนะครับตัวนี้ก็ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งเลยนะครับแล้วก็มาที่ pre cross นะครับพี่น้อง pre cross นะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่าแยก sub อิสระนะครับผมแยก sub แยก low อิสระนะครับอ่ามีเบสมีกลางมีแหลมนะครับและก็อาจจะมีเป็น sub bass นะครับต่างหากเลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับเสียงดีมากนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็น jack phone ทั้งหมดนะครับพี่น้องนี่ครับตามนี้เลยนะครับ ฝั่งที่เป็น sub นะครับก็จะแยกอิสระเลยนะครับพี่น้อง แอล อาร์ นะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ วี ซี ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับพี่น้องนะครับผม Equalizer ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นอ่าแท้นะครับผมเป็นตัวแท้ ยู เอส เอ นะครับตัวหายากเลยพี่น้องนะครับให้พี่น้องดู นะครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับไส้ในให้พี่น้องดูนะครับว่าตัวแท้เป็นยังไงนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับตัวนี้เป็นสไลด์ยาวนะครับเป็นสไลด์ยาวสิบห้า band คูณสองนะครับตัวนี้เป็นสไลด์ยาวนะพี่น้องก็คือไม่ใช่สไลด์สั้นนะครับนี่ครับ เป็นสไลด์ยาวนะครับผมสิบห้า band นะครับคูณสองนะครับเป็นงานแท้นะครับงานแท้ ยู เอส เอ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นะครับตัวนี้เป็นงานแท้ ยู เอส เอ นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะครับผม made in ยู เอส เอ นะครับผมเป็นงานแท้แน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับสีสวยนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับผมอ่าผมว่าเทียบกับ Equalizer นะครับสไลด์สองชั้นนะครับผมว่าเทียบแทบไม่ติดเลยครับตัวนี้สไลด์นะครับสไลด์ลื่นๆนะครับพี่น้องสไลด์ลื่นมากนะครับ นะครับสไลด์ลื่นนะครับ ท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้น่าจะเป็นสไลด์ลูกปืนด้วยครับ นะครับสวยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นไส้ในให้ดูนะครับว่า ไส้ในเป็นยังไงนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ ยู เอส เอ นะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp Walk นะครับผม Walk วี สิบ นะครับตัวนี้ก็สีสวยเดิมๆพี่น้องนะครับผมสิบแปดนิ้วคงหล่อนะครับข้างละสองดอกสบายๆนะครับขับกลางขับแหลมได้นะครับข้างละสามนะครับพี่น้องแล้วก็อ่าราคาพี่น้องลืมไปนะครับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ Walk วี สิบ นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้แรงแน่นอนพี่น้องนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมเป็น switching น้ำหนักเบานะครับผมแต่ว่าแรงนะครับสิบแปดนิ้วโครงหล่อนะครับได้ทุกสเปคเลยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นไว้สี่นิ้วนะครับไว้ห้านิ้วได้หมดนะครับสำหรับ Walk วี สิบห้า นะครับค่าละสองดอกนะครับผมแล้วก็มาที่ โรเยนนะครับผมโรเยน เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับรุ่นไฟเชียงนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ Thunder Sound นะครับผม ที หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะครับสิบแปดนิ้วนะครับพาราสองเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมทั้ง เอส หนึ่งพันสองร้อย และก็ Thunder Sound ที หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมราคาเดียวกันเลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่ Modify นะครับผม Modify เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ Modify เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้อ่ะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่น้องสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ นะครับผมยังไม่เคยรื้อนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับนี่ครับสวยๆนะครับท่านใดหาอยู่เด้อนี่นี่ครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผม Modify อ่ะ เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับท่านใดสาอยู่ท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม Power Amp นะครับอ่าสำหรับนักสะสมเด้อตัวนี้นะครับผมเป็น วี ซี เอ็ม นะครับนี่ครับนี่คือฝากล่องนะครับ นี่ครับผมกำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็สามารถขับ สิบสอง สิบห้า นะครับได้ข้างละสองดอกนะครับข้างละสองดอกเลยนะครับนี่ครับสีสวยนะครับผมมีช่องไมค์นะครับมีช่องไมค์ในตัวนะครับ นี่ครับสีสวยนะครับช่องไมค์สองช่องนะครับ มีเบสมีกลางมีแหลมนะครับผมสภาพสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่า สภาพนี้หายากพี่น้องนะครับผมนะครับแอมรุ่นนี้ด้วยนะครับผมท่านไหนเคยไปแถวบ้านหม้อนะครับตัวนี้จะรู้จักดีเลยนะครับผมนี่ครับสีสวยนะครับตัวนี้ ราคาสะสมนะพี่น้องนะครับผมตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมสะสมนะครับอ่านี่ครับพร้อมส่งให้เลยนะครับตัวนี้สวยๆพี่น้องนี่นะครับผมเป็นบอร์ดนะครับผมเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อนี่ นี่ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหาสเปคนี้หาอ่าสภาพนี้ยากนะครับพี่น้องสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมอ่ะท่านไหนชอบสะสมนะครับตัวนี้บอกเลยว่าน่าสะสมมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับอ่า ที โอ เอ นะครับ Power Amp หน้าลาย ที โอ เอ นะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับมีทั้งหมดสามตัวนะครับแบ่งเป็นตัวก็ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับผมอ่าเป็น ที โอ เอ นะครับผม ที โอ เอ เอ สาม หนึ่ง เอ็ม นะครับ ที โอ เอ เอ สาม หนึ่ง เอ็ม นะครับตัวนี้สามารถ อ่าต่อ horn นะครับต่อ horn ได้ต่อมอนิเตอร์ได้นะครับผมอ่าก็คือ ต่อมอนิเตอร์นะครับสิบสองนิ้วได้ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับสิบห้าได้หนึ่งใบนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้กับ horn นะครับ horn ได้สอง สองตูดนะครับผมเป็นตูดละหนึ่งปากด้วยพี่น้องนะครับแล้วก็ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับใช้ไฟแบตรถยนต์นะครับได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถต่อกับไฟแบตรถยนต์ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับรถโฆษณานะครับท่านไหนรับพร้อม rack นะครับผม rack มีล้อนะครับ rack มีล้อนะครับด้านหลังมีปลั๊กมีอะไรต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็มาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมรายละเอียดพี่น้องทักมานะครับแล้วก็มีปลั๊กตัวผู้ให้นะครับปลั๊กตัวเมียนะครับพี่น้องก็เอาไปต่อแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมถ้ายก rack นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับยก rack หกพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับให้ทั้ง rack นะครับอุปกรณ์ท่านในต่อให้เรียบร้อยหมดนะครับอ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับ อ่าถ้าเอาเป็นตัวก็ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับผมหน้าลาย เอ็น พี อี นะครับรุ่นนะครับสอง เอฟ อี ที สองห้าศูนย์นะครับผมเป็น เฟสนะครับเป็นเฟสจานบินนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ ตัวนี้ก็ภาคขยายเดิมๆนะครับหม้อแปลงเดิมนะครับทุกอย่างอ่ะน่าจะเดิมทั้งหมดเลยนะครับสภาพสวยสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับหน้าลายนะครับ เอ็น พี ตัวนี้ก็สามารถขับ horn ได้นะครับอ่าถ้าเป็น อ่าปากสี่นะครับเป็นปากสี่ตัวได้หนึ่งตัวนะครับผมถ้าถ้าเป็น ปากเล็กๆธรรมดานะครับก็ได้ สองถึงสาม ปากนะครับพี่น้องอ่ะท่านไหนสนใจนะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับตัวล่างก็ เอ็น ที เอส นะครับผม ที สามพัน นะครับ เอ็น ที เอส ที สามพัน นะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เอาแค่นี้นะครับพี่น้องคลิปค่อนข้างยาวแล้วนะครับผมท่านไหนสนใจตู้ลำโพงนะครับผมขอท่านที่สะดวกนะครับผมเข้ามารับเองนะครับหรือว่าเข้ามาชมที่ร้านได้เด้อพี่น้องตู้ลำโพงก็พอมีนะครับพอมีให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะนะครับเอามาทำเป็นคลิปนะครับให้พี่น้องดูว่าตอนนี้ตู้ลำโพงเรามีตัวไหนบ้างนะครับราคาเท่าไหร่บ้างนะครับสเปคตัวไหนบ้างนะครับพี่น้องอดใจรอนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้ทำงานคนเดียวพี่น้องก็อ่ายังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับผมอันไหนพอที่จะมานำเสนอให้พี่น้องได้ด่วนๆเร็วๆก็รีบทำนะครับผมส่วนตัวไหนที่ยังช้าก็ขออภัยพี่น้องนิดนึงนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม